ขอเชิญชวนอุบาสก อุบาสิกา ผู้มีจิต ศรัทธา
เชิญร่วมปิดทองฝังลูกนิมิต วัดปอพรานตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 25 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2567 ภายในงานขอเชิญร่วมปิดทองลูกนิมิตทั้ง 9 ลูก ทอดผ้าป่ามหากุศลและร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิต วันที่ 6 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาพิธีตัดหวายลูกนิมิตมหรสพสมโภชคืนวันที่ 27 ธันวาคม 2566 พบกับหมอลำวงใหญ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องหญิงเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ลิเก เพชรศิลาฟ้าประธาน วันที่ 29 ธันวาคม 2566 ลิเกวรต้อสิมานครทีมหนึ่ง วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ลิเกพรทิพย์เพชรน้ำหนึ่ง วันที่ 2 มกราคม 2567 คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่หนองใหม่เมืองชุมแพ
เหมือนฟ้าผ่ากลางใจฉันไปเป็นชิ้น จากลายุพินสิ้นแล้วกับความคืนคม
วันที่ 3 มกราคม 2567 รำวงย้อนยุคราชสีมาเพชรดาราพันธ์ วันที่ 4 มกราคม 2567 ลิเกวรต้อสิมานครทีม 2
อ้าว เฮ้ เขาเล่นเรื่องแม่นาคนี่เฮ้ย
เราบริการกำจัดยุงครับ
5 มกราคม 2567 หมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์ บุญใหญ่กำไรชีวิต มารวมสร้างกุศลที่วัดปอพราน ร่วมเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตได้ที่พระครูสิทธิวีราพรโทร 949 7599 089 949 7599
สมเป็นผู้นำหมู่บ้านสินหาภายในตำบลที่วัดปอพรานอยากให้เห็นนับเป็นบุญตาก่อสร้างยิ่งใหญ่นักหนา คือศาลาเสาไม้ร้อยต้น มีงานครั้งใดน้อยหรือใหญ่เพียงพอผู้คนเรียนเชิญท่านสาธุชนมาร่วมกุศลที่วัดปอพราน